หลิงชี่คือโลกผู้บ่มเพาะสามารถยืมมันได้แต่ไม่อาจจะควบคุมมันได้พวกเขาสามารถควบคุมได้แค่วังวนในตันเถียนของตัวเองซึ่งเป็นพลังของตน ตอนนั้นหลิงชี่ธาตุลอยอยู่ตรงหน้าจางอยู่ราวกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขาสามารถควบคุมมันได้ตามใจ ในทวีปป่าแห่งนี้หากมองทั้งอดีตและปัจจุบันใครบ้างที่ทำแบบนี้ได้ไม่มีเลย นี่ไม่ต้องพดูถึงโอเสินเฟิงแม้แต่พวกระดับสูงสุดหากมาเห็นเข้าก็คงต้องตะลึง ปรมาจารย์กลับมาจุติใจของโอเสินเฟิงเต้นรัวเขารู้สึกว่าไม่อาจจะควบคุมตัวเองได้พลังของเจ้าสำนักเหนือกว่าข้าคิดไว้ ลูกบอลหลิงชี่ธาตุไม้ในมือสลายไปจางอยู่มองไปที่โอเสินเฟิงและคิ้วที่ขมวดอาจารย์โอท่านยังไม่ตอบคำถามข้าเลย โอเสินเฟิงกลับมาได้สติและเห็นว่าจางอยู่มองมาที่เขาโอเสินเฟิงรู้สึกกลัวและรีบพูดขึ้นมา เจ้าสำนักหากต้องให้บอกจริงๆงั้นคงใช้เวลาแค่สามวันที่จะอัดแน่นแก่นกดขึ้นมาสามวันนี้แค่เขาประมาณยังไงสบอลหลิงชี่ธาตุที่อัดแน่นขึ้นมาจากธาตุไม้นี้ก็มีหลิงชี่ธาตุอยู่นับไม่ถ้วน มันมากกว่าการอัดแน่นหลิงชี่ที่อื่นกี่พันเท่า โชคร้ายที่วิธีนี้มีแค่จางอยู่ที่ใช้ได้คนเดียวไม่อย่างนั้นผู้คนมากมายคงไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องการอัดแน่นแกนกดกันหรอก ผู้บ่มเพาะทำได้แค่ยืมหลิงชี่ธาตุและไม่อาจจะควบคุมมันได้แต่จางอยู่นั้นคือข้อยกเว้น สามวันจางอยู่เงียบไปใช่ว่าเขาไม่เคยดึงหลิงชี่ธาตุเข้ามาในตัวแต่ตามสถานการณ์ของเขาแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงสามวันแม้แต่สามสิบปีหรือสามร้อยปีก็อาจจะอัดแน่นแกนกดขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้ปัญหาคงเป็นที่วังวนของข้า เมื่อรู้ถึงปัญหาจางอยู่กลับไม่ได้ผ่อนคลายแต่รู้สึกหนักใจยิ่งกว่าเดิม วังวนรากฐานของผู้บ่มเพาะหากวังวนมีปัญหาแล้วเขาจะบ่มเพาะยังไง วังวนของข้าต่างจากวังวนของคนอื่นตรงไหนจางอยู่คิดมันมีปัญหากับทักษะบ่มเพาะหรือ จางอยู่ต่างจากคนอื่นๆทักษะบ่มเพาะของเขาคือทักษะจีอู่ที่สมบูรณ์แบบที่แก้ไขขึ้นมาโดยเขาเองวังวนที่พัฒนาขึ้นมาโดยทักษะจีอู่ไม่อาจจะอัดแน่นแกนกดได้หรือนี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ทักษะจีอู่เป็นทักษะที่สมบูรณ์แบบมันไร้จุดบกพร่องวังวนที่พัฒนาขึ้นมาโดยทักษะนี้เป็นธรรมดาที่จะต้องสมบูรณ์แบบแล้วจะไม่สามารถอัดแน่นแกนกดได้ยังไง จางอยู่ยอมรับผลลัพธ์นี้ไม่ได้มันส่งผลกระทบต่อเขาในระดับที่คาดไม่ถึง เขาคิดว่าหากเขาสร้างวังวนขึ้นมาด้วยทักษะจีอูแบบดัดแปลงมันจะมีความต่างยังไงข้าจำได้ว่าตอนแรกที่ข้าบ่มเพาะทักษะจีอูอยู่แค่ระดับวิญญาณวังวนตอนนั้นมีหลากสีเต็มไปด้วยสิ่งปนเปื้อนหลังจากที่บ่มเพาะทักษะจีอูแล้วมันกลับไร้สี เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้สีหน้าของจางอยู่ก็บิดเบี้ยวไป แม้ว่าโอเสินเฟิงจะอยู่ตรงหน้าแต่จางอยู่ก็ไม่อาจจะปกปิดความรู้สึกของตัวเองได้เพราะมันทำให้เขาปวดใจเป็นอย่างมาก ทักษะจีอูที่เขาภูมิใจมาโดยตลอดกลับเป็นต้นเหตุที่เขาไม่อาจจะอัดแน่นแกนกดขึ้นมาได้ โชคดีที่โอเสินเฟิงก้มหน้าและไม่เห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของจางอยู่เขาพูดขึ้นมาด้วยความสงสัยเจ้าสำนักท่านบอกข้าได้หรือไม่ว่าท่านบ่มเพาะกฎธาตุไม้ให้ถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อแบบนี้ได้ยังไงขอบเขตในการควบคุมกฎได้หรือท่านขึ้นไปถึงระดับที่ควบคุมกฎได้แล้วหรือ ท่านว่าไงนะจางอยู่อึ้งกับคำพูดของโอเสินเฟิง ควบคุมกฎธาตุไม้ ควบคุมกฎ ข้ายังไม่ทันได้อัดแน่นแกนกฎเลยข้าไปบ่มเพาะกฎไม้ตอนไหนกัน อีกอย่างแล้วมันหมายความว่ายังไงกับการควบคุมกฎ โอเสินเฟิงพูดสิ่งที่จางอยู่ไม่อาจจะเข้าใจได้ ข้าโทษด้วยเจ้าสำนักข้าไม่ควรพูดมากเกินไปโอเสินเฟิงคิดว่าจางอยู่จะโกรธเขากลัวจนต้องรีบก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด